กำลังมองหาอุปกรณ์ครัวที่ครบครันและมีคุณภาพดีอยู่หรือไม่ ขอแนะนำ M Kitchen ชุดหม้อ 3 ใบ ขนาด 14-16-18 เซนติเมตร ชุดหม้อด้ามที่ทำจากสแตนเลสอย่างดี เพื่อการทำอาหารที่ง่ายและสะดวกสบาย รายละเอียดสินค้า ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 14 เซนติเมตร 16 เซนติเมตร 18 เซนติเมตร วัสดุผลิตจากสแตนเลสอย่างดี การใช้งาน ใช้ทำอาหารหรือเก็บอาหารก็ได้ การออกแบบ สุกเร็วกว่าหม้อธรรมดาด้วยการกักเก็บความร้อนได้ทั่วถึง การใช้งานกับเตา ใช้ได้กับเตาทุกชนิด เช่นเตาแก๊ส เตาปิกนิก เตาไฟฟ้า และเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ด้ามจับ กันความร้อนและรับน้ำหนักได้ดีแข็งแรงคงทน เปลี่ยนการทำอาหารของคุณให้เป็นเรื่องง่ายๆด้วย M Kitchen ชุดหม้อ 3 ใบ ไม่ว่าจะเป็นเตาชนิดไหนก็ใช้ได้ ด้ามจับทนทานใช้งานง่าย สั่งซื้อวันนี้เพื่อรับประสบการณ์การทำอาหารที่ดียิ่งขึ้น สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ